นี่ก็รถลุงอูดใช่ไหมที่ไถเนี่ย ไถทว่าเรา ฮะ เกิดทำ ขึ้นมาเป็นเลนจะลำบากนะ
ยังว่าอยู่
เป็นเลนนะจำไม่ได้ทำปีนั้นนะแทบตายเห็นไหมล่ะ
อืมมีคนทำให้นะ
อืม
ยามาถึงคนเดียวเลย
โอ้ไม่ไหวหรอกนะทำเลนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ที่รู้ไปดูของเขาก็รู้ว่าเข้ามันดีไม่ดีอ่ะ น่าจะดีกว่าฝุ่นท่วมขนาดเนี้ย
อืม พ่อเอาคาดเกาะขึ้นมาได้ไหม
ตกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะลงในสระสิ
หนูก็จุดไฟเผาสิ
บ้าหรือเอาไว้ทำค้างปีต่อไปเดี๋ยวก็ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไปได้ปีมันแล้วเนี่ย พ่อเขาจะเอาเม็ด ไปเมื่อกี้นี่ก็ลืม โอ้ทั้งแก่เลย ถั่วพู ธรรมชาติธรรมชาติ
แล้วที่หาย
ฮะ อืมหมาก็ค่อยมาเก็บกวาด
เดี๋ยวขอบ้านนะเดี๋ยว
หืม
หายไป ไม่ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
พวกไถนาเนี่ย แล้วขี่ไปนู้น
ฮะ
เข้าขี่ไปนู้นเพราะ เข้านาตาบี้ไป
นาปู่เหรอ
อันนี้ตะเหลียวก็ไถได้เรื่องไถ
ใคร ไปจิ้มปลาร้าไปจิ้มปลาร้า แสดงว่าลมมันต้องแรงเติบแล้ว ถ้าลมไม่แรงมันไม่ลงคลองอย่างนี้หรอก ปีนี้กล้วยกอนี้อยู่ทนเนาะ
เราจะไม่โตวะ
ฮะ
หลายสิบปีแล้วนะ
กลุ่มมาเหรอ เอาก็กลุ่มเพิ่งหากันมาตัด เราไม่ได้มาตัดช่วงนี้ ช่วงก่อนนู้นก็ตัดกันฟันกันอย่างเดียวอะ แต่สระเราก็น้ำเยอะกว่าของตาเนาะ
อืม ไม่ถึงหรอกมั้ง
หืม
ตรงนู้นน่าจะอยู่ระดับอก ตรงนั้นไม่คงไม่ถึง
อืม ฝุ่นตลบเลยนะไถ ก็จะเป็นเหมือนนาชัยว่าเนอะเอาแก๊สโยนใช่ป่ะ
อืม ยัดโยนฝามาขึ้นหนีแล้วมันลอยข้างตลิ่งแล้ว
มีแรงตักเอาสิเนาะ
อืม
งั้นมันจะไปหาปลาที่ไหนมาทำปลาเกลือนักหนา ลักกินขโมยกินทำยังไงก็จะได้งั้นแหละ มันคดในข้องอในกระดูก